เกลือ ใส่รสดี
2เลขที่ 25 วันนี้เราก็จะมาทำข้าวผัดกันนะคะ ต่อไปเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง 1. ข้าวให้คาร์โบไฮเดรต ผักให้วิตามินและเกลือแร่ ไข่ให้โปรตีน น้ำตาลให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ ต่อไปเราไปทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมันกันนะคะ ไขมันเพื่อจะให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เราก็ใส่ กระทะร้อนแล้ว เราก็จะมาใส่ไข่กันนะคะ เมื่อไข่ได้ที่แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ผัดจนหมูสุกครับ ขั้นตอนต่อไปใส่สับปะรดครับ นี่ครับ ก็ใส่พริกครับ ใส่กระเทียม ไม่มีคนบอกด้วยนะว่า ใส่แตงกวาใส่ใหญ่ใส่ทะเล ใส่ลงไปเลยให้หมดเลยแหละมันไม่ได้
แตงกวานะคะ แตงกวามีสารอาหารประเภทวิตามิน B1 ค่ะ สารค่ะสับปะรดก็จะเป็นสารอาหารประเภทวิตามินซีนะคะ สี่จะเป็นสับปะรดนะคะ สารอาหารประเภทวิตามินซีเหมือนกันค่ะ ส่วนน้ำมันพืชนะคะ ก็จะเป็นพวกไขมันก็แรก
เมนูผัดบรอกโคลีกับกุ้ง น้ำมันสารอาหารคือไขมัน กระเทียมสารอาหารคือวิตามินซี บรอกโคลีสารอาหารคือวิตามินเอ แครอทสารอาหารคือวิตามิน B1 B2 กุ้งสารอาหารคือโปรตีน 1 ใส่น้ำมันและกระเทียม 2 ใส่กุ้งผัดพอสุก 3 ใส่บรอกโคลี 4 ใส่แครอท 5 ปรุงรสและผัดให้เข้ากัน ได้ผัดบรอกโคลีทานกับข้าว